Build Fight Steal สร้างตัวละคร ไฟโมจิ ต่อสู้ไปพร้อมกับกองทัพของคุณ เงินบินได้โมจิ ขโมยตัวละคร เพื่อที่จะขึ้นไปยังจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งเบงกามิโมจิ ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจนะครับ ผมว่าเราน่าจะไปลองเล่นดูในเกมดีกว่า Oh my god what is this Claim character
What?
เฮ้ยผมกดเคลมเลย เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม กดปุ๊บ What แกจะหายไปต่อหน้าต่อตาฉันทำไมเจ้าแมวหุ่นยนต์นะ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ Oh my god what the มันคืออะไรอ่ะ ไปแล้วเพื่อนของเราวิ่งไปต่อย ไปต่อยมันเลย เออ เอาว่ะ1 1 1 1ต่อยเลยเรียบร้อยกลายเป็นขี้ไปดิมึงโอ้ โอ้อะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีใครมาตีตัวหุ่นยนต์ของผมด้วยวะ หยุด stop อย่าทำแบบนี้ ทำไมวะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เอาวะ เอาวะหุ่นยนต์ของผมตัวไหนวะ stop หยุดตีผมเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวหุ่นยนต์กูตายแล้วเปล่าวะ แล้วใครยึดตรงกลางได้ซูเปอร์โทนี่เย่มันจบแล้วคุณผู้ชมมันจบแล้ว this is it เฮ้ย ตัวละครของผมมันออกไปต่อสู้อีกหนึ่งตัวแล้ววิ่งไปเตะเลย เตะเลย เตะเลย มึงไม่ต้องเลยถั่วเขียวทำอะไรมึงอะแล้วหุ่นยนต์ผมไปไหนแล้ววะ น่าจะตายห่าไปแล้วคุณผู้ชม ตาลาเลโลตาลาลา อ๋อ นี่เป็นอาวุธฟรีนะครับที่คุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณไปจอยกรุ๊ปเท่านั้น เอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันได้เวลาแล้วคุณผู้ชมได้เวลาที่เรานั้นจะทำการสร้างตัวละครใหม่ โอ้100,000เฮ้ย10,000นี่หว่า เอาล่ะผมว่ามันได้เวลาที่เรานั้นจะประกอบหุ่นยนต์ระดับเทพ ที่ฉันนั้นออกแบบเอง ไม่ใช่ไอ้กากตัวนี้ นะครับ โอ้ตีนแบบ rare เจอกูต่อตีนแบบ rare ก่อนเลย เฮ้ย หน้าตาดีใช้ได้แล้วเนี่ย2,600อย่างนั้นเหรอ อันนี้เป็นแขนกลคนแปรธาตุ Spawner Control เอาล่ะผมต้องการอะไร ผมต้องการหัว โอ้โอโอเค โอเค ผมได้หัวแบบ epic มาแล้ว ต่อไปผมต้องการแขนกับขานะครับ อย่างนี้ผมเอาอันนี้ออกก่อนแล้วเอาตัวออกก่อน ผมต้องการแค่แขนกับขา เอาละ เดี๋ยวผมจะต้องดูก่อน แขนขาอะไรก็ได้ที่มันเกิน common ขึ้นไป อาจจะเป็น uncommon อาจจะเป็น epic อาจจะเป็น rare ได้หมด
โอเค
อู้โอเค โอเค โอเค นี่แหละของดีเลย ของดีเลยเดี๋ยวแขนแบบ rare let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงล่ะ อะไรอะไรจะขโมยเหรอ จะขโมยเหรอมึงอะจะขโมยเหรอ โดน beat ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยออกไปไหนไม่ได้ get beat get
Hey, disconnected.
ทำไมวะ โคตรเซ็งเลยกดเคลมก่อน นี่เป็นตัวละครตัวที่ 2 ที่ผมมันสร้างขึ้นมาหนุ่มน้อยพลังเฮ้ย1,000แค่1,000แล้วมันกากกว่าตัวนี้อีก กากกว่าหุ่นยนต์แมวที่ฉันสร้างขึ้นมาฟ้า Yeah, this is it, this is it มันจบแล้ว ผมจะทำการซื้อกล่องแพ็กเกจนะครับ ซื้อมาเลย แล้วไหนว่ากล่องแพ็กเกจกู กล่องแพ็กเกจ แพ็กเกจแคร์ แพ็กเกจเครชโอเค อันนี้ผมไม่ได้ประกอบเองนะคุณผู้ชมครับ พลังจะ อู้ตีนแบบ Secret
Yeah, boy.
Yes เอาล่ะ ผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมน่าจะทำการนะครับ ประกอบของที่มันแบบเป็น Legendary กับ Secret ขึ้นไปเท่านั้น เฮ้ยแป๊บนึงผมได้ Diamond Arm มาจากไหนวะ Diamond Arm ขาสุดเท่ Unicorn Arm ต่อไปผมเหลือแต่ตัวกับหัวนะครับไหนดูดิ ใครสามารถยึดตรงกลางได้ มี เอาไม่ใช่กู ปะโถย Super Tonic เฉยเลย Epic Limb has spawned. Oh my god, oh my god, oh my god นึกว่า Epic Limb เออไม่มี มีแต่ Epic หัว โอเค เอาหัวมา ตอนนี้ผมเหลือแต่ตัวว่ะคุณผู้ชม เอ๊แล้วเมื่อไหร่มันจะ restock ตัวเจ๋งๆให้ผมวะ head แบบ Legendary โอเค ผมซื้อเก็บเอาไว้ ซื้อเก็บไว้ เฮ้ย หรือว่าผมควรเปลี่ยนวะ เปลี่ยนหัวได้ไหมอะ
No.
เออกดเคลียร์
Hmm.
ถ้าผมกดเคลียร์มันจะหายไปหมดไหมวะ ไม่เอานะครับ ผมไม่กล้าเสี่ยง ผมยังไม่กล้าเสี่ยง ผมยังไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอตัวแบบหายากออกมาก่อน หรือว่าผมควรที่จะแบบไปเปิดสุ่มเอาวะ มันมีแบบเปิดสุ่มเอาไหม ใน shop อะไรอย่างเงี้ย โหโห1,700 Robux นี่โคตรแพง นี่สุ่มตัวละครนะครับ เฮ้ย กูอยากเปิดกล่องนี้ได้ว่ะ OP ว้าว ราคาแม่งยังแพงเลย กูไม่มีปัญญา เฮ้ย ตัวแบบ epic โอ้โห ไม่มีดีกว่านี้เหรอวะ ช่างแม่งอะประกอบไปแล้วกัน เคลม พลังโจมตีเจ้าหมอนี่ จะมีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู ฮึบ1,800แล้วอย่างนี้กูจะสู้ใครได้บ้างวะ แล้วดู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 ตัวละครใครวะแม่ง ตัวโคตรใหญ่โคตรโต อ๋อ มันเป็นบอส มันเป็นบอสคุณผู้ชม
Hmm.
เฮ้ย บอสก็มาว่ะ มึงเจอกู ทุบเลย ทุบเลย มึงเจอกูดีกว่าฮะหนุ่มน้อย จะเอาเหรอมึงเอาเหรอ โอ๊ยมันการันตี Secret Limb เดินช้าอย่างนี้กูจะได้ทันไหมเนี่ย โอ๊ย Secret ซื้อเก็บเอาไว้ Epic ซื้อเก็บเอาไว้ก่อน โอ้ย ตัว67 69โอเค แม่งไม่ไหวละนะครับ ผมว่าผมอาจจะเป็นที่จะต้อง <laughs> อาจจะไม่ต้องเติมซื้อ starter pack ก็คุณผู้ชมครับอู้เอาดี มึงเจอกู มึงเจอกู นี่แหละ เคลมแป๊บหนึ่ง base ของผมมัน unlock อีกแล้วว่ะ ปิดเอาไว้ก่อน เผื่อว่าเดี๋ยวจะมีใครมาขโมยตัวละครผมนะครับ พลังโจมตี2,200 2,200ถือว่าเยอะไหม น่าจะเยอะแหละ ถ้าเกิดเราเคลียร์บอสที่อยู่ตรงกลางออกไปได้ ผมคิดว่าเราน่าจะโอเคกว่านี้เยอะมาก เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ drop 100% บอสตายแล้ว โอ้โหนี่หรือเปล่า ผมน่าจะได้ของจากการ drop สุดยอด ตีนแบบ legendary จัดไปเหลือตีนอีกหนึ่งข้างคุณผู้ชมมาเดี๋ยวอีกไม่กี่วินาที secret กำลังจะมาละขอตีนแบบ secret บูมอ่ะ คืออะไรวะ ตัวแบบ secret oh my god ตีนแบบ epic มันดีไหมวะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีว่ะ ซื้อเก็บไว้อ๋อ ประกอบไปแล้วกันนะเคลมเลยอะพลังโจมตี 1,900 เอาล่ะ เดี๋ยวต้องประกอบใหม่ ส่วนหัวเป็นหัวทองคำ yes ที่เหลือเดี๋ยวเรารอชิ้นส่วนอื่นๆนะครับรอประกอบจากเตโม
朋友是一个坚。
ไหนดูดิผมยึดตรงกลางได้ยังวะ เฮ้ยผมยึดได้ กูบอกแล้วกูโคตรเก่งฮ่าฮ่าพวกนายจะยอมแพ้แล้วหรือยัง ถ้ายอมแพ้แล้วหรือยัง เจอ กูบุกยึดตรงกลางเอาไม่ใช่กูเออนี่ไงกูบุกยึดตรงกลางนะ
Super Idol。
อะไรมึงทุงทุงทุงสะหัวระผมบุกยึดตรงกลางก่อนผู้ชมครับไม่ต้อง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 กู beat up beat up beat up ตัวละครกูต้องเป็น number one เว้ยเมื่อว่าตรงนี้เราสามารถดูได้นะครับว่าตัวละครเรานั้น มีชีวิตรอดกี่ตัวแล้วตายหาไปแล้วกี่ตัวเดี๋ยวดูดิมันจะพอเป็นไปได้ไหมที่ผมนั้นจะเอาเงินก็ผมไปซื้อแบบไปซื้อตัวละครเลยแบบไม่ต้องมาประกอบเองว่าไอ้25,000นี่ผมไม่ซื้อเนี่ยเพราะมันกากแต่มีแบบตัวละครไหนที่มันดีๆมากๆอันนี้เท่าไหร่วะ1 ล้านกล่องสุ่มตัวละครว่ะ นี่มีคิสุเนะด้วยนะ25,000อาจจะต้องรอให้มัน restock ใหม่ว่ะ Yo bro ผมสามารถที่จะ rebirth ใหม่ได้นะครับแต่ว่านายน่าจะต้องสูญเสียทุกอย่างเงิน body part แล้วก็ตัวละครขออภัยด้วยกูไม่ rebirth นี่แขนแบบ secret คุณผู้ชมผมได้แขน secret มาแล้วโอ้ให้กูกด rebirth แล้วเหรอแล้วให้แม่งแบบเริ่มเล่นใหม่แล้วเหรอวะไม่เอาหรอกไอ้ห่านคุณผู้ชมคิดว่าผมควรที่จะแบบไปขโมยตัวละครของคนอื่นไหม คือเอาจริงๆผมว่าไม่จำเป็นที่ต้องไปขโมยนะเพราะว่าตัวละครของผมนั้นแม่งเทพอยู่แล้วว่ะจริงๆดูของคนอื่นเนี่ยบางตัวยังไม่ถึงพันเลยด้วยซ้ำอ่ะพลังโจมตีนะแต่ของกูอ่ะพันขึ้นทุกตัวเพราะรู้ไหมกูเก่ง โคตรเก่งโคตรเทพเฮ้ยตีน legendary ตีน epic มา ผมว่าเราพร้อม let's go let's go 1,800เห็นไหมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมสร้างแต่ละตัว masterpiece และมันจะ masterpiece กว่านั้นถ้าผมซื้อกล่อง1 ล้าน ลอกเสียงหลงเลย เงินหาย โอ้กู เปิดกล่อง oh my god หวังว่านี่น่าจะเป็นตัวที่ดีหรือเปล่า เปิดลุ้น เปิด มันคือมันเป็นตัวนี้ไหม ใช่ไหมมันเป็นตัวซุสหรือเปล่าเอ้าแล้วมันหายไปไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้โอ้พลังโจมตี 2001 เฮ้ยก็โอเคก็โอเค โอเคนะใช้ได้ใช้ได้เอ้าบอสเกิดมาอีกแล้วโอ้ โดน slam ตะกี้นั่นอะไรน่ะจับกระโดดทับ WWE มึงไงมึงเจอกู ถ้าเกิดเราตีบอสนะครับแล้วเราทำ damage ไปได้เยอะอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเห็นเราจะได้เปอร์เซ็นต์ในการ drop เยอะคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าผมน่าจะได้ชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งของบอสมาเว้ย Oh my god แขนแบบ secret that's huge ตีนแบบ epic โอเคผมซื้อเก็บเอาไว้ก่อนโอ้ดู ผมทำ damage ได้โคตรเยอะเลยอะแป๊บเดียวเอง เปอร์เซ็นต์ในการ drop มากกว่า 100% นะครับ drop แบบ 100% นะเรียบร้อยบอส defeat ผมได้ ขาของหนูมา เฮ้มัน drop ให้ผมแค่อันเดียวเองเหรอวะเท้า legendary กูไม่รู้ว่านี่มันตีนใครนะครับแต่ว่า กูประกอบหมดอะจังหวะนี้เหลือแค่ส่วนแขนจริงๆผมมีแขนสำรองเอาไว้อยู่นะ ใช่แต่มันเป็นแบบ epic ไงอย่างน้อยๆขอให้มันเป็นแบบ legendary ขึ้นไปเถอะเอาล่ะคุณผู้ชมระหว่างที่เรานั้นกำลังรอแขนนะครับผมมีเงินอีก1 ล้านละ คุณผู้ชมคิดว่าผมควรจะซื้อกล่องสุ่มไหมหรือว่าเก็บเงินแบบซื้อแบบ secret ไปเลย มันเท่าไหร่วะ มันคือ25 ล้านหรือเปล่าวะคือ25 ล้านโอเคกูไม่มีปัญญามัน lame เกินว่ะ โอเค เดี๋ยวผมรอ แขน legendary ไม่มีแค่แขน epic ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนเลยแล้วกัน โอ้ตัวซ้ำมันตัวซ้ำแต่พลังโจมตีมัน 2001 ผมโอเคอยู่นะครับมันยังโอเคอยู่ไงแขน legendary มาแล้ว เฮ้ยหรือว่าผมรออีก30 วิผมจะได้แขนแบบ secret เลยโอเคผมว่าผมยอมทุ่มเดี๋ยวกูจะแบบแขน secret เลยเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดู yeah let's go let's go ปึ้มแขน secret yes เรียบร้อย ตัวห่านแล้ว ตัวห่านเฮ้ยพลังโจมตี 2002 เองเหรอวะ no กูจำได้ว่าตอนที่กูสร้างมึงมาเนี่ยกูสร้างมึงมาด้วยแบบความใส่ใจขั้นสูงสุดและนี่เป็นสิ่งที่มึงตอบแทนกับกูอย่างนั้นเหรอพูดจริงนะตอนนี้ คือที่วางตัวละครผมมันเต็มไปหมดแล้วว่ะ ถ้าจะมีหนึ่งตัวที่ต้องถูกกำจัดออกนะครับผมว่าอาจจะเป็นตัวนี้ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนคุณผู้ชมนี่ผมบุกเยอะตรงกลางแล้วแม่งโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยพวกมึงสู้กูไม่ได้เลยเว้ยดูดิกูแม่งบุกเยอะตรงกลางว่ะโอ้แม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะแซ่อะไรนี่พวกมึงอ่ะมาเดี๋ยวก่อนปิดคลิปผมจะทำการซื้อ โอเคกูซื้อได้มันไม่ restock ให้กูไอเวนนะประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมคิดว่าผมนั้นโคตรเก่งแล้วว่ะดูดิ ตรงกลางทั้งหมดนะครับแม่งมีแต่แบบลูกน้องของผมแล้วมึงมาไล่ทุบอะไรวะเนี่ยฮะมึงจะเอาอะไรจะเอาอะไรกูอะเจ้าของเจอกู beat up เจอกู beat up beat up ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้นี่อันนี้ที่กู beat up แม่งลอยเลยลอยพื้นดินเลยประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหาว่าแบบแกล้งกันเกินไปเดี๋ยวเด็กน้อยกรี๊ดแตก โดยรวมถือว่าสนุกดีคุณผู้ชมสนุกดีนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยออกไปแบบไปไล่ขโมยของของคนอื่นเพราะมันไม่จำเป็นไว้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ประกอบด้วยแบบโหดอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมว่าการขโมยไม่จำเป็นคุณจะไปขโมยของคนอื่นทำไมในเมื่อของของคุณนั้นมันโหดอยู่แล้ว